สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักของแอร์ดีๆต้อนรับเข้าสู่ช่อง Baby Monster World แอดสินเจ้ามาแล้วค่ะเพื่อนๆคิดถึง Monstiez ในช่องนี้ทุกคนเลย แอดก็หวังว่าเพื่อนๆจะสบายดี วันนี้พวกเราจะมาเมาส์มอยกันในคลิป BAEMON HOUSE EP ที่หนึ่งค่ะ ตอนแรกแอดก็ว่าจะไม่ทำคลิปนี้ละ แต่พอเห็นห้องครัวที่เด็กๆพาทัวร์ไปจนถึงห้อง stock room เท่านั้นแหละ เปิดคอมเขียนสคริปต์เลยทันที มันว้าวซ่ามาก ของกินเยอะเวอร์ เจอตั้งแต่เยลลี่ไอศครีม ที่สำคัญคือฝาผนังทั้งฝาของกินทั้งนั้นเลยค่ะ oh my god ฉันนี่อ้าปากค้างกันไปเลย สวรรค์บนดินชัดๆ แล้วเป็นไปตามคำขอที่น้องๆแต่ละคนขอไว้กับทีมงานด้วยนะ น้องแพรกับ ASA ถึงกับต้องปิดปากระงับเสียงกรี๊ดกันเลยทีเดียว โอริโอก็มา มาม่าเกาหลีก็มี AHYEON กับพี่ RUKA ที่ตามมาทีหลังก็แน่นอนว่าต้องกรี๊ดค่ะ AHYEON กรี๊ดกับซีเรียล ส่วนชิกกิกรี๊ดกับรามยอนแล้วกว่าจะออกจากห้องของกินได้นะ ก็คือสิงกันอยู่ตรงนั้นนานมาก และในที่สุดก็ออกมาค่ะ พร้อมกับขนมที่อยู่ในมือ ไอเราก็นึกว่าของกินคงจะมีอยู่ตรงนั้นเท่านั้นแหละ ไม่จ้า ปรากฏว่าในตู้เย็นก็ยังมีอีกจ้า สองสาว RUKA AHYEON หมุนตัวด้วยความปิติดีดากันใหญ่หักซัสหักซัสคนเราเวลาได้กินของอร่อยๆอะเนาะ มันก็จะมีความสุขแบบนี้นี่แหละค่ะ โอ้ย I love energy นี้ ตัดภาพมาที่อีกสี่สาวที่แวะมาถ่ายรูปกันที่ห้อง photo room ส่วนเจ้าชิกิก็ทำท่าเหมือนจะกระโดดตุ้มตอนเจอสระว่ายน้ำที่ชั้นบน วนกันไปต่อที่ห้องนอน ASA นอนกับภริตา RORA นอนกับ AHYEON ส่วนเจ้าชิกิกับพิรุกานั้นถึงกับเซอร์ไพรส์หน่อยๆเพราะห้องนอนเล็กกว่าเขาเพื่อน แถมแยกตัวไปอีกฝั่งอีกต่างหาก มินิมอลมินิใจอะไรสุด แต่ก็ดูเหมือนว่าน้องเล็กกับพี่ใหญ่จะพอใจไม่เป็นไรกับห้องที่ไซส์มินินะคะ คู่นี้น่ารักมากๆเลยค่ะ และจากในคลิปก็ดูเหมือนว่าเจ้า RORA จะเป็นสมาชิกที่ happy ที่สุดเลย bouncing happy walk ตลอดเวลา ยังไม่หมดที่ชั้นสามยังมีอีก โอ้ยมันอะไรกันเนี่ย เกมเพียบเลย แถมยังมีประตูบานเล็กๆ ที่สามารถเปิดออกไปรับลมได้อีกด้วย โอ้ยฉันอยากจะบ้า ฉันชอบมาก นี่มัน Dream House บ้านในฝันของจริง ในขณะที่ทุกคนกำลังปล่อยจอยปล่อยใจไปกับเสียงเพลง นั่งครื้นเครงริมสระน้ำและทำการวาดรูปอยู่นั้น ตัดภาพมาที่พี่ RUKA คุณพี่เขาไป Dreamland แล้วค่ะ หลับเฉยเลย น่ารักมาก แอบหนีมาเงียบอยู่ในห้องคนเดียวนี่เอง โอ้ยเป็นเอ็นดู และหลังจากรับจานอาหารมื้อเย็นเสร็จ ทุกคนก็เก็บจาน แล้วก็มานั่งล้อมวงกัน เล่นเกม Stick Knife ดูสิว่าใครจะได้เป็นคนล้างจาน และคนแรกที่โชคดีที่ได้ล้างจานนั้นก็คือ RORA ตามมาด้วย AHYEON และก็มีพี่ RUKA ที่อยู่ช่วยน้องๆทั้งสองไม่ยอมไปไหนเลยนะคะเงื้อเงื้อพี่ RUKA น่ารักอีกแล้วสรุปพาริเจ้าหญิงบันนี่ ASA fashionista RUKA เจ้าแม่ไอเทม RORA beauty blogger AHYEON นักกินที่ชอบวาดรูป Unstoppable Foodie ส่วนเจ้าชิกิ แอดยกให้เพื่อนๆตั้งฉายาเลย แอดนึกไม่ออกจริงๆ เพราะน้องใส่เกิน เพื่อนๆตั้งเลยนะ แล้วคอมเมนต์มาบอกแอดด้วย แอดจะรออ่านค่ะสำหรับคลิปนี้แอดขอตัวไปซื้อไอติมกินก่อนนะ เห็นของกินใน BAEMON HOUSE แล้วอดใจไม่ไหวจริงๆ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ มีความสุขมากๆนะคะ มอนสตีสไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
And you cannot save me, 'cause I don't need saving. It's everything I've been chasing, all here for the taking.